ไม่ว่าจะเป็นวิศวกรสายช่างฝ่ายบำรุงรักษาหรือผู้จัดการโรงงาน อาจจะเคยเจอปัญหานะเครื่องจักรเสียลายผลิตหยุดนะครับ โดยไม่ทราบสาเหตุนะครับสิ่งเหล่านี้เป็นปัญหากวนใจท่านมาเนิ่นนานนะครับ วันนี้เรามีสินค้าที่จะมาช่วยให้ท่านทำงานได้ง่ายขึ้นครับผม สวัสดีครับ ผมธนวัฒน์ธรรมพินิจนะครับ เปียก วันนี้นะครับทุกทุกท่านนะครับ กลับมาทำงานจาก Work from Home แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวิศวกรสายช่างฝ่ายบำรุงรักษาหรือผู้จัดการโรงงาน อาจจะเคยเจอปัญหานะครับ เครื่องจักรเสียลายผลิตหยุดนะครับ โดยไม่ทราบสาเหตุนะครับ แล้วก็ระบบไฟฟ้าขัดข้อง สิ่งเหล่านี้เป็นปัญหากวนใจท่านมาเนิ่นนานนะครับ ผมขอแนะนำสินค้านะครับ ซึ่งจะมาช่วยให้ท่านทำงานได้ง่ายขึ้น เป็นระบบในการเชื่อมโยงนะครับ เซ็นเซอร์ ระบบควบคุมเครื่องจักรต่างๆนะครับ ต่างยี่ห้อหรือว่าต่างแบรนด์ หรือว่าต่างพื้นที่เนี่ยให้สามารถ ดูผ่าน อินเทอร์เน็ตได้นะครับ โดยท่านสามารถเช็คสถานะเครื่องจักรนะครับ การทำงานณปัจจุบันนะครับ ควบคุมเครื่องจักรนะครับ ผ่านมือถือของท่านที่ต่อกับอินเทอร์เน็ต iPad หรือว่าแท็บเล็ต หรือว่าแม้กระทั่งคอมพิวเตอร์ที่เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้ จาก ทุกๆที่ในโลกนี้นะครับ โดยที่ท่านไม่ต้องเดินทางไปที่เครื่องนั้นโดยตรงนะครับ ใน สินค้าที่มีชื่อว่า CONPROSYS by CONTEC ซึ่ง Nihon Denkei นะครับ เป็นบริษัทที่เป็นตัวแทนจำหน่ายสินค้านี้อยู่ครับผม สำหรับอุปกรณ์ในระบบ CONPROSYS solution by CONTEC นะครับ ในการใช้งานนี้ง่ายมากนะครับ เพียงแค่ติดตั้งนะครับ ในตำแหน่งที่เราแนะนำที่เครื่องจักรหรือระบบควบคุมเซ็นเซอร์ต่างๆ ก็จะสามารถเชื่อม ต่อนะครับ แสดงสถานะผ่าน ระบบอินเทอร์เน็ตนะครับ ให้ท่านได้สามารถติดตามสถานะดูค่าวัดต่างๆนะครับ ผ่านโทรศัพท์มือถือ แท็บเล็ต iPad iPhone หรือว่า Android นะครับ สมาร์ทโฟนต่างๆที่ท่านใช้อยู่ได้เลยทันทีนะครับ สำหรับลูกค้านะครับ ซึ่งฟังแล้วมีความสนใจอยากจะรู้ว่า รุ่นจำนวนสินค้าที่เหมาะกับการใช้งานที่หน้างานลูกค้าเป็นยังไงนะครับ สามารถ มาติดต่อที่ Nihon Denkei ได้ทุกช่องทางนะครับ ในการให้คำปรึกษาแล้วก็เสนอราคานะครับ และเพื่อไม่ให้พลาดนะครับ เรื่องราวดีๆแบบนี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe นะครับ ช่อง อ่า YouTube แล้วก็ Facebook ของทาง Nihon Denkei นะครับ ทุกช่องทางนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ